พาเบิ่งพี่อ้ายล้างรถ ไปนะ ขยันค่ะคุณ นิโน่ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะ
นิโน่ทำอะไร
ทำอะไร
นิโน่ทำอะไรไม่ใส่เสื้อเลย นิโน่ร้อนเหรอคะ นิโน่ร้อนไหมนิโน่การโดมาเลย
No, no,
โนการโด
No, พี่หมี caldo. Meno freddo.
พี่หมีเป็นคนขี่นิโน่เป็นคนล้าง โอ้กูดมาริโต
Grazie.
เปโก วันนี้มาแน่ห้าหนึ่งแปด นิโน่ล้างรถด้วยนิโน่ต้องส่ายตูดด้วยล้างรถดึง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  เออส่ายตูด หัวเลยนิโน่ส่ายตูดหน่อยดึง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  ดึงดึงดึงนิโน่ต้องเต้นด้วยดึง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  สวัสดีค่ะ